สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ละกันตอนนี้เชอรี่นะคะอยู่ที่ศูนย์กระจาย Colly Collagen ภาคเหนือค่ะ เย้ present โอเคเนาะวันนี้ละกันพามาเที่ยวที่ศูนย์ละกันเนาะว่าวันนี้ที่ศูนย์เราทำอะไรกันบ้างละกันตามมาเลยมาเร็ว นี่ข้างในนะ น่ารักไหมล่ะ นี่นะ Colly Collagen ตัวนี้ Colly Collagen นะคะ ตัว 10,000 นะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสั่งซื้อเนี่ยติดต่อมาได้เลยละกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่ ตัว 6,000 นะคะ 6,000 มิลลิกรัม ตัวนี้ขายดีมากเลย ลูกค้าสั่งจองเยอะมากแล้วตอนนี้ส่งไปแล้วนะคะ 50 กล่อง ใครเนี่ยที่ชักช้านะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะจ๊ะ แล้วยังไงวันนี้ พาชมเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากสนใจอยากสั่งซื้อนะ ของแท้แล้วก็กินแล้วเห็นผลลัพธ์แน่นอนเนี่ย สั่งได้นะคะที่เชอรี่เลย ตรงนี้ละกันเชอรี่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะของภาคเหนือเลยละกันเนาะ ที่ศูนย์ของเราจะอยู่ที่กาดสวนแก้วนะคะ ชั้น3ตรงข้ามกับโซนแดนโซน ใครนะคะที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าต่างจังหวัดเนี่ย แล้วอยากจะสั่งของแท้แล้วก็กินได้ผลลัพธ์แบบเชอรี่เลยอะซูมใกล้ๆเลย นะ คือของแท้แน่นอน ทานแล้วใสขึ้น หรือใครเนี่ยที่ขาวอยู่แล้วนะคะ ก็ ทานได้ เพราะว่ามันทำให้เราวิ้งขึ้น แล้วก็ใสแบบมีออร่า หรือว่าใครที่มีสิว หรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวหน้าเนี่ย ปรึกษากันก่อนได้ หรือว่าโทรมาปรึกษากิ้งก้างกันได้นะ และยังไงเดี๋ยวยังไง เราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้แล้วกัน บ๊ายบาย